สบายดี สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม มื้อนี้อยู่หน้าเฮือนย่าเฒ่าหนองหงส์เนาะ อยู่หน้าเฮือนยายครับ <laughs> เลิกงานมาบ่ทันได้ออกไปร้านครับมื้อนี้ เตรียมตัวจะไปออกล่ายามเว็นครับมื้อนี้ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่าน้องจักคราวครับ ถ่าน้อง เฮือนอยู่ตรงข้ามเฮือนยายครับนะ เฮือนโมเดิร์นหลังนี้ครับ ที่มีเถียงนาอยู่หน้าบ้าน ถ่าน้องอยู่ น้องกำลังเปลี่ยนชุด เฮ็ดหยัง เตรียมธุระเจ้าของให้เรียบร้อย จะไปไฮ่หนูครับ นี่อุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยแล้ว มีหมวก มีแห มีสายน้ำครับ สายน้ำ แล้วก็น้ำมันครับ ส่วนน้องจะเอาเป็นเครื่องตัดหญ้าเนาะ เอาไปใส่หัวกะโหลกสูบน้ำเอาครับ ไปครับ ย้ายมา เอารถสามล้อไปซาเล้งครับ นี่เครื่องมือรวมแล้วแล้วมีอยู่ส่ำนี้ครับ บักจก เสียม แห สายยาง น้ำมัน บ่ไปหลายครับ เท่านี้พอ เพราะว่าเป็นการไฮ่ฮูหนูเนาะ ไฮ่น้ำเอาฮูหนูครับ เครื่องตัดหญ้านี่เอาไปเพราะว่าเป็นตัวสูบน้ำครับ หัวกะโหลกสูบน้ำอยู่นั่น ไป เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าหมายครับผม ฮอดหมายแล้วครับ ฮอดหมายแล้ว นี่ห้องนี้ มาเลาะเบิ่งฮูใดที่มันอ้น จะเอาฮูนั่นเนาะ นี่ โอ้โห นี่บ่อ้นปานใดวะ นี่ มันสิมีฮูหนึ่งอยู่นี่ เป็นฮู ค่อยบักจกถากเบิ่ง นี่ เห็นบ่ ขี้ดินมันขึ้นมาเป็นก้อนนี่ อ้นขึ้นมาใหม่เลยนี่
เนาะ เอาใหม่
มื้อนั้นเอาปลายปืนแย่ฮูนี่แล้วนี่
ถือบ่
ขี้ดินมันทรุดลงไป เลาะเบิ่งครับ
ชัวร์เลย
หาฮูที่มันอ้นเนาะ หม่องนี้เป็นหม่องป่าอ้อยที่ผมมาสั่นตอกตลอดครับ ป่าอ้อยป่าที่ผมได้หนูเกือบ 20 ตัว เขาเจ้าตัดออกแล้ว ป่าอ้อยป่าเดียว ไอ้เอากับขูดทางสีมานำ ค่อยตักน้ำมาให้เอา พี่หม่องอ้ายว่ามันมีหนู หม่องหนึ่ง อยู่ขาคันแทนา ขุดคลองใหม่ครับ เขาเจ้าจูดไฟออกเห็นบ่ อันมีคลองมันแล่นนี่ นี่
มีฮูมันไป
พี่ฮูมันหม่องอ้ายว่าอยู่พี่ นี่อยู่สามแยกนี่
มันเรียนหลังอ้อยใหญ่
แมน เจ้ พี่ห้วน เหลี่ยมได้หู้นี่ นี่ มาขุดหู้ไม้อยู่นี่แหละ
โอ้ย
ฮะ
ไอ้มาเบิ่งดีๆ
นี่ครับหู้นี่ก็อ่อน หู้นี่ก็อ่อนอยู่ ก็มีหู้เปียวออก
มีหนูใหญ่แถบนี้ เบิ่งฟองนี่เบิ่งฟองนี่
นี่ก็ ซ่อนตอกอยู่นี่ตลอดเนาะ
แม่นแม่นแม่น ห้อยมันเที่ยวหลังจากเขาตัดหญ้าออกแล้วนี่
หลังจากเขาจะจุดรอบสุดท้ายทำนี่
นี่ไอ้เบิ่งฟองนี่ เห็นบ่ ฟองนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ยามองนี้สิจุดรอบสุดท้ายหลังจากที่ตัดอ้อยมองนี้ออก ความง่ายมากอ้อยสิยังอยู่มุมนี้มุมเดียว
นี่ เจอแล้วนี่ <laughs> นี่เจอแล้วนี่
สำรวจหูเบิ่ง
เจอแล้วบัก
นี่หูปลาอ้อยนี่แม่นเบิดนี่นี่หูนี่หูน้อยๆนี่ห้อยเขาใหม่ๆนี่เหลี่ยมๆเลยนี่
อยู่นี่ละนี่ อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
นี่ก็หูหนึง
อยู่นี่ละ สายยาง
แต่สายยางเขาสิบ่ฮอดแต่เขาก็เอา
หอดหอดหอด
ถังก็ได้
บ่หอดละ
หรือบ่ฮอดนี่ไอ้เอาถังจมมาใส่เอาก็ได้
เออแม่น
แต่ว่าเขาต้องเอาแห
เอายกเสียออกเลยมึงนี่
คุ้ม
มึงนี่มีหนูแทนนี่มึงนี่ ห้อยมันแลนอยู่
ไปตามพิจารณาเขาแล้วก็เขาก็
เอานั่นก่อนเอาท่อเอานั่นก่อนเรื่องรับแหละ
เริ่มเตรียมอุปกรณ์กันครับไป เบิ่งน้ำกันครับผม ดูน้ำกันว่า
ทีนี้
จะได้บ่ <laughs> เทื่อแรกของการให้หนูครับ เทื่อแรกที่หู้กลางป่าอ้อย หู้หน่อยหู้นี่หู้หากินมัน
หูหลาย
เอาหู้หลายคุณน่ะ แต่ว่าสัตว์ต่อบ่ค่อยอยากออกก็อยู่กลางป่าอ้อยพี่
เนี่ยมันอยู่กลางป่าอ้อย
แม่นเบิดเลยพี่ เขายืนสัตว์ต่อเขาบ่ได้บุกเขามากลางป่าเนาะ
ว่าผมน่าจะได้เร่งเครื่องว่ะ
เอ๊ะเขามัดสายไว้เอาไปดิ มัดสายเอา เสร็จเรียบร้อยครับถาก
บ่พอ3 นาทีเต็มหูบอกเลย
ทดลองน้ำกับมาแล้วครับ แหห้องสิบ่น้อยพอเตียน แหห้องสิบ่น้อยพอตีบัดนี้
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไปคุ้มแหห้อง
เจอเขาเอาจะอยู่รออยู่ห้องนี้เลยมื้อนี้
คุ้ม
เพื่อนยังเพื่อนว่าย่ำแล้วยังมาจัดการของไม่ไปอีกเห็นบ่
คุ้มแหครับบัดนี้ ว่ามาสองคนต้องใส่แหวะ แหหน่อยเนาะหน่อยก็ติดตามนี่
โอ้ยเป็นบักแง่เนาะ ไปใช้รอด
ขวบเลย
ฮะ
ขวบเลย
ไอ้เดี๋ยวน้ำใส่หูมันยังไงบัดนี้
เอายัดทั้งทีก็ได้เอาว่างทั้งทีก็ได้ ว่าเขาต้องจิกตีนแหก่อนมันเนี่ย
เอาเสียกออกกัน เออเอาใช้น้ำออกข้างนอกข้างนอก
งาน
ไอ้ดึงออกไปโค้งไกลๆข้างบนนั่นไหม
อ๋อตรงนี้ละเอาจิกตีนแหเอา
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
พี่เด้เอามันยาวพี่เด้บอกกวางนี่เอายาวเด้
บ่เอากัน มันสิบ่เพิ่งแหออกสิ
บ่ แหนนั่นเนาะแหเห่าไหม
แหเข้า
หูมันสุดนี่พอดีวะ
ว่าสุดนี่ได้ไอ้พี่ได้หูน่ะ
อุ่นไว้ก็ได้
มันออกข้างเปียวได้
แหหน่อยแหหน่อยแหหน่อย
เออ
แหหน่อย
นี่อยู่เพียงนึงบ่
แหหน่อย ไปพักกินน้ำกินในจะเข้าครับ รับชมโฆษณาจากสักครู่ <laughs> นี่เนาะกางแหไว้แล้วครับ แหพื้นไว้เรียบร้อยตั้งแต่สุดนั่น มาพี่ครับ หายใจไงอยู่ประมาณนึงแล้วครับ <laughs> ตื่นเต้น <laughs>
เป็นแค่ได้ออก เขาจะเสียเหงา
ฮะ
เขาจะเสียเหงาไอ้ ข้างล่างเดี๋ยวปลาอ่อยปลาอยู่ให้ปงแต่ว่าปลาอ่อยปง
อะไรกูรู้หลาย
ปลาอ่อยปลาไหนกับหนูไหลกันมันก็สิบ่ไปใส่คือกันผมมา
โอเคโอเค
มันก็สิอยู่นั่นมันเสียไงอย่างเงี้ยสิ มันคุณคู่เท่าหน้าบอกไงเลยคู่นั่น มันบ่
แต่ว่าน้ำมันบ่มีซื่อบ่มีอยู่ไอ้อย่างเฮากับความ
มีได้บวกมีได้เขายังพิจารณาไหม
คันบ่10 โมงเฮาค่อยไปไหม
ก็ว่าผมมาสิฮอดอยู่10 โมง
จักโมงนั่น
9 โมงกว่า แม่นบ่วะ9 โมงกว่าเลยเอาออกมาก็2 โมง มันไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เด้9 โมง 1 นาที
บ่เป็นหยัง ตอน หญ้าแซงไหม นี่ครับ เริ่มปฏิบัติการสตาร์ทเครื่อง
เอ๊ะ มันกัดใหม่ๆเลย
มีหนูอยู่นี่คือกัน
ห้างมันตัวนี้
ไปเข้าเอาอันนี้ก่อน
อีหลีใหญ่
นี่ควายบ่
ห้อยกัดใหม่ๆเลยว่ะ แต่ว่ามันมีหัวบ่วะ
เครื่องตัดหญ้าหน่อยครับ สูบน้ำได้ทีกันได้นี่
มันแง้มน้ำตัวละ เก็บไปเครื่องมัน
ระวังเนี่ยนะ ไป แม่อยู่ที่การใส่ยางของหัว โอ้น้ำมาแล้ว ไปแล้วครับน้ำ ปึ๊บขออนุญาตติดกล้องครับ <coughs> น้ำมาแล้ว นี่ เจอสูตรนี้ครับ ออกสองทางแล้วทางมังกรแล้วครับน้ำ ขึ้นสองทางแล้ว ว่าจะเอาหูเลิกเติบตัวนี้ครับ น้ำยุลงไปเร็วครับ น้ำมันยุบแต่ว่าหนูคือบ่ขึ้น
ของน้ำมันบ่ฟิวหรอแม่มันแน่นดีบัดนี้
<laughs> จะเปลี่ยนทางสายยางไหมครับสายยางแตก ต้องเปลี่ยนทางแตกไปไว้ทางล่าง ทางดีไว้ทาง ทางสูบน้ำ
อันนี้ก็อยู่แล้ว แล้วทำยังไงเก็บมา
มันจะได้อีกเยอะ
มาหาเจ้าอย่างหัดหยาบจนถึงสิ หัดบ่นี่ว่าหัด หัดอยู่
บ่หัดก็ได้ทางนี้
บางหันทางนี้มันอยากหลวมกว่าบ่
แม่น ไอ้หมุนเอาเขาทางไหนวะหมุนเขาทางนี้
แม่นมันเขาทางไหน
ต้องม้วนเสียขึ้น วานพัน
ต้องหมุนหรอก
ฮะ เอาเครื่องลงไปสิ สายลงข้างล่างบ่
หมุน
นี่ครับสายมันแตกอยู่นี่ น้ำมันเลยไปบ่ถึงเลยตัดจังหวะนี่เดี๋ยวทางแตกไปไว้ ไอ้นั่นบัดนี้ นี่
ไล่สายไปก่อนเลยเสียง
ไป บรรเลง หมองนี้ออกหูแตกอีกหูหนึงครับ นี่ ออกสองหูพร้อมกันเลยสายยาง อ๋อ ไปยังไง
ไอ้ไว้
ออกสองหูเลย เห็นปะ มันหล่นออกท่านี่ไหม
โอ้รถ มันก็รถออก
มันเต็มแต่ว่าพอเขาปิดน้ำปุ๊บน้ำจะยุบลง
อันนี้ไอ้ลูกนี่ความมัน
งานมันของคนไหนพอดีเลยใช่ บ่มีหรอกเนาะ
เราให้คนฟัง
พี่ถ้าพี่คือสุดลง
มึงก่อน
ตอนนี้คือสุดลงหัน
ใส่
นี่มึงนี่ ทีนี้มึงนี่สุดลงได้
เดี๋ยวมึงก่อนมึงก่อน มึงเลยสุดลง ใส่
เป็นที่จริงๆว่านี่มึงนี่
มึงดู
โอ้ยแมนอีหลี มีหูอยู่นี่อีก
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวลงกันโอ้น้ำไหลขึ้นสายวะ
ครับน้ำเต็มทุกหู น้ำเต็มแล้ว บ่มีห้อยน้ำกระเพื่อมขึ้นมาเลย แสดงว่าเป็นหูหากิน ก็รอรุ่นหูนี่ครับ รอดแล้ว บ่มีหยังเลย ถาก่อนถาก่อนน้ำไม่ได้เต็มหูอยู่ ขนาดซอยกันสองหูสองทางนี่นี่ เอามีไปต้องจกนะ มีไปต้องจกนะสิเริ่ม
ว้ายังบ่ถึงอยู่
งูสีเงาไปน้ำคันแท้ได้ไอ้วะ
โอ้พวกนี้มันกวมขึ้นมาไป
ยังเลย
มันสิบ่ใหญ่มาอยู่ฝั่งที่บ่ไอ้
พยายามใส่ยางมาห้างอยู่บน
มองมันเต็มอยู่ฝั่ง
วะ
สองตัวสองตัว
เอา
โอ้ยว่ามันมีหม่องหายใจมันได้บ่
ไปครับเก็บขึ้นมาแล้ว เราจะย่างหาเบิ้ง ควายหนูที่สายยางเป็นตะหอดเนาะสายน้ำเป็นตะหอดครับว่าเป็นตะมีได้สาย ว่าเป็นตะมีหูได้เป็นตา ให้อีกบ่ ปึ๊บ ใหญ่มองไม่แล้วครับ ใหญ่เครื่องมาแล้ว มาเอามองปลากล้วยครับบัดนี้เห็นมีอยู่สองขวยเนาะสองหู น้องกำลังตั้งเครื่องครับ ทางเครื่อง ระวังแต่ต่อใหม่แล้วเกิดบ่ใช่อัน
เอาไอ้มันเรื่องอะไร
ไป เสียงเกือบด้วยครับประมาณเสียงตอดเด่น เกือบดังเอื้อแดดแดดอยู่นี่ มันเลขมาเลยมันเลขมาเลย นี่ครับ โอ้อยู่นี่ นี่ มันเป็นปากขวยไง ปากหูน้ำหน้าครับเจ้าครับ ปากหูน้ำหน้า เข้าทางนี้ จะให้ออกทางนี้ครับ นี่ ของคุ้มครับ โอ้ออกแล้วแถนำ เมืองทางไหนแล้ววันนี้ น้ำออกแล้วอัน
โอ้คือไรแห้งครับเจ๊
น้ำออกเหรอ ทางเที่ยวซื้อบ่
ฮะ
ทางเที่ยวซื้อบ่ทันดอก
มันไหลออกแต่ไอ้น้ำก็ไหลออกแห้งทีเนี้ย
เข้าพุ่นแล้ว บ่คือว่าหู้นี่
ฮะ
บ่คืออันดอก
เครื่องไหนมันห้อยกัดอยู่
แม่น้ำมันออกมาเผื่อหรือเปล่าไหม
เจ๊ เบิ่งก่อน
กำหู้แต่ไปครับ สายยางมันพับบ่
ผมเล็งแห้งผมเลย
หูที่สองหูที่สามครับ
ถ้าน้ำไหลแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูออกแล้วครับหนูออกแล้วหนูออกแล้ว
เอาได้
เอาเลยเอาเลย
อย่าเป็นผมบ่แนม อ๋อ
หูนี่สิออกยากกว่านี้
ฮะ
หูนี่สิออกยากเพราะว่าหูมันใหญ่กว่านี้
กลางมัน จะยาวกว่าไหน
กลนบ่
ฮะ
กลนน้ำบ่
อันนี้ก็
กลนน้ำเลยบ่หันดอก
มันบ่เลิกพี่
เออ
มึงเบิ่งมันจังน้อยก็ได้ น้ำกูหัวคักคักคักอย่าง
ไอ้รู้สึกว่ามันสิมีหูไปทางในอีก
มันไหลน้ำบ่ไหลออกแห้งบ่
ออกเบิดเลยเดี๋ยวนี้
ถ้าเบิ่งตัวมันก่อน
บ่ไอ้บ่ถ่าไอ้สิกลนอันเบิ่งทางนั้นไว้ <coughs> นี่เห็นบ่มีหูเทิงนี่
ใช่
นี่ เห็นบ่หูหายใจไม่ได้เลยนี่
นี่ไปทางไหนบ่วะ ขอไม่ได้ผมจะติดเครื่อง เผลอๆมันสิมีโตที่มันอยู่ห้องนี่อีกความเด้ เพราะว่ามันตัวไม้แรงเข้าไปเห็นบ่
งาน
เพราะว่ามันห้อยมันกัดกัดจริง
ง่ายจุดอีกรอบครับใช้ซาเล้งไปแล้ว มองนี่สายยางบ่ถึงหูหนูแล้วครับ เลยง่ายเนาะ บอสในเบิดบางครับต้องไปหาหูข้างในอีก ง่ายมากมองสุดท้ายครับ ห้อยกันหยา
เอากันหยาใหม่ๆเลยหยาพันแห้งอยู่สิเห็นบ่
สำรวจห้อยใหม่ครับ
เห็นบ่พี่ไอ้ พี่
ไปไปไปเอาเคลียร์สายยางห้องมันสิสวยเข้ากัน
ไอ้เบิ่งมึงนี่
นี่เจ้าหูใหญ่เลยครับนี่
ไอ้เบิ่งมึงนี่ ไอ้เบิ่ง
ปลาตัวขี้ เราหูมันไหลแห้งเขาต้อง เบิ่งดีๆได้ป่ะนี่
เอานี่ละก่อน เนาะ
เขาต้องยัดแต่หูเทิงผีมันมีหูเทิงอยู่ ยัดหูเทิงแล้วก็ยืนฝ่อทั้งล่างเลย
พี่เด้ทั้งถึงพี่เด้ พี่เด้
นี่แหละนี่แหละหูเทิงเขาต้องเอาจากหูเทิงผีเราไป ผีหูเทิงหูหนึ่ง เมื่อไหร่จะสูงกว่านี้หรอก
ไม่แน่ดิ
อาจจะคนละตัวหูละคนละหู น้ำเริ่มเขาแล้ว ตอนน้ำควายอัน
น้ำควาย
หูเทิงเศร้าไหลเลย
ไปอยู่
หูเทิงนี่มันบ่ไหล บ่ได้ทำความสะอาดออกเลยครับมองนี่ ไหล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  ไหลแล้ว ไหลแล้ว ฮูนี่ก็ล้นแล้ว
แห้งอยู่
เออ ฮูนี่ล้นแล้ว ล้นสองฮูแล้ว
ทางนี้ดิ
นี่สองฮูนี่ออกแล้วนี่ ฮูนี่ก็เปียกๆ แล้วนี่ ก็ฮูเทิงนี่แล้ว
ฮูเทิงก็มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่
นี่ฮูนี่ก็น้ำ นี่สองฮูนี่ มาฮูนี่บัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้จักโมงแล้ว
ครับ ประมาณ 11 โมง
11 โมงครึ่งครับ เดี๋ยวสิพากันกลับแล้วครับ เพราะว่าใช้เวลาโดนแล้วเนาะ หากินอยู่มื้อนี้ ก็เอาผลงานมาเบิ่งดู ได้ส่ำใด
โอ้ย ผลงานก็เป็นแต่อยากอายแท้เนาะ ผลงานนี่เนาะ
เทื่อแรกบ่เป็นหยังดอก บ่อายดอก ได้สามตัวครับ กับหนูน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็หนูเฒ่าสองตัวครับ
พอได้ขั่ว
ผลงาน โอ้ ใช้เวลาไป 3 ชั่วโมงกว่า 4 ชั่วโมง ไป เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าครับผม คลิปนี้ผมก็จะออกไปล่าหาน้องหงกับน้องไอรินกัน ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไป กลับบ้านหากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเช้าบัดนี้ ได้ขนมฮองท้องอะไรก็ได้ หาหม่องนั่งกัน อ่ะ สตาร์ทเลย เอ๊บ บ่พ้นสั่นตอกดอก เดี๋ยวเอาตอกมาสั่นดอก ไป เขาจะให้ตัดเลย โอ้ ป่าหญ้าเขียวๆ สิมักแล้วเนี่ย แม่น ครับผม